มีอีกนะมีอีกนะ มีฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามีอีกนะคะฝั่งนู้นนะคะไปเราไปดูฝั่งนู้นกันถึงให้ตอนขอพรแต่วันนี้คงจะไม่ว่างแล้วเนาะ
ทำพิธีตรงไหนคะพี่
ทำพิธีฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งนู้นแล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องรวมองค์มหาเทพจะมีสายยานพระเมตต่างๆนะคะ
อ๋อได้ คุณลุก
มีปู่ท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ฝั่งนู้นนะจ๊ะแล้วก็ห้องนู้นก็จะเป็นห้องปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะเราเข้าไปไหว้นั่งเรากราบไหว้ขอพรกันก่อนนะคะถ้าอยากถวายชุดพระแม่ก็อยู่เป็นสถานที่ของบรรพบุรุษเลยตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
จงรวย พ่อแก่แล้วรักใคร ให้เป็นเศรษฐี
องค์มหาเทพมหาเทวีในงานไหว้บูชาครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในมณฑล แห่งจักรวาลณพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราบาจักรวาลลานประกอบพิธีในทุกๆครั้งทุกๆคราครูบาอาจารย์ท่านเมตตานะฮะอาโน สังโฆมหาภาลัพโทจักเอตัสสะอานุภาเวนะอันตรายา
พอจบสักเค เทวดา กอง เวหน ใต้และบน ในอายชนทะเลฟ้า หยิบเอาทุ่งเงินทุ่งทองมามิชาใหญ่ มาวางไว้ ไกลๆใน พิธี ในช่วงนี้เพื่อเป็นการน้อมถวายแด่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกสายยานเราก็จะมีชุด รำถวายเป็นบารมีต่อ
ทรงฤทธาพระกระแส โอ บาอิสติกนาปติเย นะมะหา โอ โอ โกลุงกัมกนาปติเย วรณามุเพสวราลิสัน วรยา วรยา โอม
ประธาน พระผู้อวตารองค์สุดท้ายพิคเนศ กายทิพย์ที่33ที่ทรงรักและทรงเมตตาแก่